ความสัมพันธ์เพื่อไทยภูมิใจไทยเนี่ยมันมีแผลเก่าต่อกันอยู่ วันนี้โบเห็นแวบๆในสื่อหนึ่งเขาเหมือนตั้งข้อสังเกตว่ามันจบแล้วหรือมันกำลังจะเริ่มใหม่กันแน่
คนที่ คนที่พยายามจะบอกว่ามีแผลเก่าคือคนที่ มีความริษยา คือคนที่ไม่ต้องการให้
เห็นคนรักกันไม่ได้เงี้ยค่ะ
เห็นคนรักกันไม่ได้
<laughs>
อนุทินเนวินถ้าดีกับ ดอกเตอร์ทักษิณเมื่อไหร่
ค่ะ
มันจะเป็นความเดือดร้อนของคนอีกหลายคน เลิกคิดเถอะครับ
อ่า
ตอนนี้ ทุกคนมีวุฒิภาวะเวลามันผ่านไปหมดแล้วท่านนายกทักษิณ เป็นนายกเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน ตอนนั้นอนุทินนาวิเนวินเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างชัดเจน
ค่ะ
วันนี้ท่านมาเป็นปูชนียบุคคล อนุทินเนวิน นะครับ เนวินนี่หกสิบเจ็ดแล้ว
ไม่เท่าไหร่นะคะหกสิบเจ็ด
นะครับผมก็
<laughs> ท่านทักษิณนี่
ตะเกียกตะกายจนจากรัฐมนตรีช่วยหางแถว มาเป็น รัฐมนตรีมหาดไทยแล้ว
อืม
ทำคุณประโยชน์ให้กับบ้านเมืองดีกว่าจากนี้ไป ไปทะเลาะทำไมล่ะครับ
ค่ะ
ใช่ไหมอายุขนาดนี้แล้วสุดท้ายเนี่ย เรา ถือไม้เท้านั่งรถเข็นไปกินน้ำชากันทุกเช้าแล้วเราก็จะรู้สึกว่าโอ้ทำไมเวลาแห่งความสุขนี่มันสั้นจังเราควรจะมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นตั้งนานแล้วถ้าเกิดขึ้นตั้งนานแล้วเนี่ย ประเทศอาจจะได้ประโยชน์อะไรมากกว่านี้เยอะแยะผมก็ยังเชื่อว่าผมก็ยังเชื่อในในในสิ่งเหล่านี้อยู่
สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ชาวรวมพลค้นหาครับคลิปนี้ผมชวนพวกเรามาวิเคราะห์ในวิเคราะห์ครับ คือคำว่าวิเคราะห์ในวิเคราะห์ก็หมายความว่ามาวิเคราะห์บทวิเคราะห์ของคนอื่นครับคือหลังจากพรรค เพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองในการ เลือกตั้งนายกอบจเมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมาครับมันก็มีการวิเคราะห์กันมากมายว่า พรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยจะเป็นคู่แข่งทางการเมืองกันแล้วมันก็สอดคล้องกันกับคลิปที่ผมเปิด หัว คลิปนี้ที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยเป็นแผลเก่าแผลใหม่กัน คลิปนี้ผมจะมาชวนพวกเรามาวิเคราะห์ดูว่าสิ่งที่คนเขาวิเคราะห์ไว้มันจะจริงหรือไม่จริงครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับผมก็อยากจะรบกวนเพื่อนพ้องน้องพี่ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับหรือจะเป็นพระคุณยิ่งถ้าจะสมัครเป็นสมาชิกช่องนี้ไว้ด้วยครับ
กวาดให้เกลี้ยงก็คือกวาดให้ส้มเกลี้ยงขอบพระคุณครับ
หลายคนคงพอจำกันได้นะครับว่าวาทะ หนึ่งที่ถือว่าโด่งดังมากใน เมื่อสักสิบเจ็ดปีก่อนหน้านี้ครับที่คุณเนวินชิดชอบ แกนนำของพรรคภูมิใจไทยที่พูดว่า
ผมอยากกราบฝากไปยังท่านนายกทักษิณว่า พวกผมเป็นคน เป็นมนุษย์ไม่ใช่ทาส กี่คนแล้วที่เห็นต่างจากท่านนายกทักษิณแล้วแยกไปแล้วถูกไล่ล่าถูกทำลาย
มันจบแล้วครับนายนะครับแล้วมันก็เป็นประโยคที่ถือว่ากินใจปรากฏอยู่ในสังคมไทยมานานครับ แล้ว คุณโบก็ยังพูดในลักษณะที่ว่า พรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยมีแผลเก่าแผลใหม่ กันอยู่ แล้วทีนี้มันประจวบกับการเลือกตั้งนายกอบจที่ผ่านมาครับ ล่าสุดนี้ เลือกตั้ง สี่สิบเจ็ด จังหวัดนี้ ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยขับเคี่ยวกันอยู่ โดยพรรค เพื่อไทยนั้นมี นายกอบจที่ได้ในนามพรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคเพื่อไทยให้การสนับสนุนนั้นปรากฏตามภาพนี้นะครับอันดับหนึ่งก็คือพรรคเพื่อไทยอันดับสองก็คือพรรคภูมิใจไทย ส่วนพรรคประชาชนก็ อยู่ที่ท้ายๆนั่นแหละนะครับเดี๋ยวถ้าพูดไว้ว่าพ่ายแพ้ อาจจะเกิดปัญหาหรือว่าด้อมทั้งหลายอาจจะเกิดอาการหัวร้อนขึ้น ทีนี้มันมีประเด็นที่นักวิเคราะห์หรือว่านักวิจารณ์พูดไว้ว่า ต่อไปในอนาคตพรรคที่จะเป็นคู่แข่งกันก็คือพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยครับ เพราะจำนวนสส ที่ได้ น่าจะเข้าขึ้นมาแทนพรรค ประชาชนหรือว่าขึ้นมาแทนพรรคประชาธิปัตย์อันนี้หมายความว่าพรรคภูมิใจไทยจะขึ้นมาแทน พรรคประชาธิปัตย์เดิมซึ่งเป็นไม้เบื่อไม้เมากับพรรคเพื่อไทย พรรค ไทยรักไทยหรือว่าพรรคพลังประชาชนครับ ถัดจากนั้นก็จะเป็นพรรคประชาชนหรือว่าพรรคก้าวไกลในอดีตพรรคอนาคตใหม่ในอดีตครับแต่ตอนนี้ผม หรือว่าหลายๆคนก็มองว่าพรรคประชาชนคงไม่ใช่คู่แข่งของพรรคเพื่อไทยแล้วล่ะเพราะว่าดูจากผลการเลือกตั้งนายกอบจที่ผ่านมานี่ครับ แล้วมันก็มีคนพูดว่า พรรคที่น่าจับตาว่าจะเป็นคู่แข่งพรรคเพื่อไทยมากที่สุดก็คือพรรคภูมิใจไทย แล้วก็คิดว่า พรรคภูมิใจไทยนี้จะมาเป็นพรรคที่ถือว่าเป็นคู่แข่งหรือว่าจัดตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคเพื่อไทย อันนี้มีหลายๆคนพูดในลักษณะนี้นะครับแต่ผมขอไม่ขออนุญาตที่จะไม่นำชื่อบุคคลนั้นขึ้นมากล่าวมาแสดงในที่นี้แต่ก็มีหลายกระแสที่พูดในลักษณะว่า พรรคภูมิใจไทยจะเป็นคู่แข่งพรรคเพื่อไทยในอนาคต อันนั้นก็เป็นมุมมองของเขานะครับอันนั้นไม่ว่ากันแต่ถ้าถามความรู้สึกหรือว่าความคิดเห็นผมหรือว่าผมมั่นใจที่สุดผมว่า พรรคภูมิใจไทยไม่น่าจะเป็นคู่แข่งพรรคเพื่อไทย แล้วพรรคภูมิใจไทยก็ไม่น่าจะเป็นฝ่ายค้านครับ เพราะ ชั้นเชิงลีลาทางการเมืองนี้ผมมองว่าพรรคภูมิใจไทยนี้เก๋าเกมครับ ภูมิใจไทยนี้ไม่เคยเป็นฝ่ายค้านครับ ไม่ว่ารัฐบาล ที่มาจากการยึดอำนาจ เช่นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พรรคภูมิใจไทยก็สามารถเป็นรัฐบาลร่วมกับ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้ครับ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง เช่น พรรคเพื่อไทย พรรคภูมิใจไทยก็สามารถที่จะแทรกเข้ามาร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรค เพื่อไทยได้ แล้วมีบางประโยคที่ท่านคุณอนุทินชาญวีรกุลให้สัมภาษณ์ไว้ในเทปที่ผมแนบมาให้ฟังนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะพูด ถึงว่า คนของพรรคภูมิใจไทยเป็นลูกน้องเก่าของอดีตนายกทักษิณอะไรทำนองนี้นะครับแล้วคุณอนุทินชาญวีรกุลก็คือเป็นรัฐมนตรีปลายแถวมาตั้งแต่สมัยไทยรักไทยสมัยอะไรต่างๆเป็นลักษณะของการ รำลึกให้ถึงว่าให้ฟังว่า พรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยนั้นมีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันขนาดไหน พูดในลักษณะนั้นนะครับทีนี้ในในรายละเอียดตรงนั้นผมขอฝากให้ผู้สนใจไปฟังต่อเองก็แล้วกันนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาชวนพวกเราวิเคราะห์ต่อไปว่าผมยืนยันมั่นใจ หนักแน่นว่าพรรคภูมิใจไทยนี้จะไม่เป็นฝ่ายค้าน ฝ่ายตรงกันข้ามกับพรรคเพื่อไทยแน่นอนครับ แต่ก็จะอยู่ในลักษณะว่าเป็นรัฐบาลพรรคไหนมาก็จะเป็นรัฐบาลได้ทั้งนั้นแหละครับ ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยก็จะจัดตั้งรัฐบาล ทำนองนี้นะครับทีนี้มันก็มีประเด็นหนึ่งที่คนอาจจะ วิเคราะห์กันต่อไปว่าพรรคอันดับหนึ่งอันดับสองนี้ จะมาอยู่ฝั่งเดียวกันได้อย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับที่ที่พูดอย่างนี้ก็คือในอนาคต ผมหรือว่าหลายๆคนก็มองนะครับว่าพรรคอันหนึ่งอันดับหนึ่งอันดับสองนี้น่าจะไม่เกินพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยครับ พรรคประชาธิปัตย์ที่เคยเป็นอันดับสองนั้นผมว่าหมดไปละ แล้วพรรคประชาชนที่จะขึ้นมาเป็นอันดับสองหรือว่าเป็นอันดับหนึ่งนี่ผมก็ว่าหมดแล้วล่ะครับ อันนี้วิเคราะห์จากการเลือกตั้งนายกอบจที่ผ่านมานะครับ พูดอย่างนี้ก็อาจจะทำให้ด้อมทั้งหลายเกิดอาการหัวร้อนอยู่นะครับแต่อันนี้เราพยายามที่จะวิเคราะห์ในแง่ของความเป็นจริงว่า พรรคที่จะมาเป็นคู่แข่งเพื่อไทย เช่นพรรคประชาชนนี้น่าจะไม่มีครับ แล้วในอนาคตแม้ว่าอาจจะเปลี่ยนชื่อพรรคใหม่ก็อาจจะไม่มีพรรคที่น่าจับตามากที่สุดก็น่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยนี่แหละครับ ดังนั้น หลายคนก็มองว่าภูมิใจไทยจะเป็นคู่แข่งของเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลแข่งกันแต่ผมมองว่าน่าจะไม่ใช่คู่แข่งน่าจะเป็นคู่ ต่อรองทางผลประโยชน์ทางการเมืองระหว่างกันมากกว่า นะครับทีนี้โอกาสที่พรรคภูมิใจไทยจะเป็นพรรคอันดับหนึ่งนั้นผมก็ยังมองว่าไม่น่าจะมีครับ อันนี้ยืนยันอีกรอบนะครับผมว่าไม่น่าจะมี แม้ว่าพรรคภูมิใจไทยจะไปเจาะ ฐานเสียงที่ภาคใต้แทนพรรค ประชาธิปัตย์ได้แทนพรรคประชาชนหรือว่าพรรคก้าวไกลได้แต่ก็ไม่น่าจะขึ้นมาเป็นพรรคอันดับหนึ่ง ในระยะเวลานี้ได้ยิ่ง อดีตนายกทักษิณกลับมานี้ผมก็ยังมองไม่ออกว่า พรรคภูมิใจไทยจะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้อย่างไรนะครับแต่มั่นใจค่อนข้างมากว่า พรรคภูมิใจไทยนี้น่าจะมาร่วมจัดตั้งรัฐบาล คงไม่ไปเป็นฝ่ายค้านคงไม่เป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับ พรรคเพื่อไทยแน่นอนครับอันนี้ เป็นสิ่งที่ผม วิเคราะห์หรือว่าให้ความคิดเห็นไว้ใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่าจับตาดูปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับที่จะมีการเลือกตั้งใหม่ เลือกตั้งใหญ่ครับ ว่าจะเป็นจริงดังที่ผมพูดไว้หรือไม่ อันนี้เป็นความคิดเห็นนะครับเป็นมุมมอง ที่เราสามารถที่จะพูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนกันได้ท่านอื่นอาจจะมองไม่เหมือนผมหรือว่ามองมองแตกต่างจากผมหรือว่ามองทะลุมากกว่าผมเหมือนกับนักวิเคราะห์ทางการเมืองอื่นๆนะครับผมว่าก็เอา มุมมองเอาความคิดเห็นนั้นมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่น่าจะเป็นเรื่องเสียหายอะไรครับ ก็อย่างที่เคยพูดไว้หลายครั้งว่าช่องนี้ผมอยากให้เป็น แพลตฟอร์ม เปิดในลักษณะที่เราทั้งหลายจะสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้แชร์ความคิดเห็นมุมมองอะไรต่างๆกันได้ในลักษณะที่ ไม่กระทบกับคนอื่นมากนักอะไรประมาณนี้นะครับคือถ้ามันไม่กระทบเลยก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับก็คงจะกระทบบ้างนั่นแหละเพราะว่า ความคิดของแต่ละคนก็ ค่อนข้างจะมีอิสระอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้คลิปนี้ผมก็เลยชวนพวกเรามามองในมุมนี้ในลักษณะนี้ ว่า ค่อนข้างมั่นใจยืนยันค่อนข้างมั่นใจและ ยืนยันว่าพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยนี้น่าจะไม่ใช่คู่แข่งกันในอนาคตนะครับแล้วภูมิใจไทยนั้นก็ไม่น่าจะเป็น พรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้ครับและไม่น่าจะเป็นว่า ภูมิใจไทยจะแยกไปเป็นฝ่ายค้านครับเพราะ ภูมิใจไทยนี้เก๋าเกมแน่นอนครับเก๋าเกมแน่นอนพรรคไหนมา คณะไหนมาก็สามารถที่จะเป็นรัฐบาลร่วมได้ทั้งนั้นแหละครับอันนี้พูดในลักษณะที่ผ่านมานะครับปัจจุบันนี้ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ อนาคตนั้นผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ อันนี้ฝากไว้ความคิดเห็นในส่วนนี้ครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยครับคราวหน้าเราจะได้ไม่พลาดกันครับสวัสดีครับ